เป็นทุกอย่างให้ทีมงานนะครับ เป็นทุกอย่างจริงๆ โอ้ เอารายวัน รายวัน รายวัน โอ้ รายวัน เอางานเหมา งานเหมา เอา โอ้ คุณก็ทำได้เนี่ย อันนี้เหมาเท่าไหร่นี่ 350 โอ้ แนวแซ่บมันก็ได้
ถามแกดิ ลุงจอกไหม ลุงจอก
ก็เตรียมพร้อมนะครับ น่าจะตั้งขบวนไปแต่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ทุกคนก็รอนะครับ เราก็มาถึงตั้งแต่เมื่อคืนตี 4 มาถึงเจ้าของบ้านก็ไม่อยู่นะครับ เจ้าของบ้านนอนหลับ เอา โอ้ มีแต่ดินเหนียวเลยเนาะ อุ้ย เอาตาหนีมาจากที่แรกแล้ว
พอดีเลย ไปตรงนี้ อ้าว
ใส่เงินบ่หมด โอ้ย เสี่ยบอย <laughs> ช่วงนี้หลังจากรอครับ รถแห่นะครับ ก็เริ่มทำการเทสเสียงนะครับ ไหว้คงไหว้ครูเรียบร้อยครับ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เข้านี่ไหมเนี่ยพี่เอ๋ว
เดี๋ยวเข้าไหน
เสี่ยบอยจะได้เต้นไหมเนี่ย เสี่ยบอย จะได้เต้นไหม
ไม่รู้จะได้เต้นหรือเปล่า ใช่ไหมเจ๊บอย
ใช่ครับ
คนทำบุญก็โดนด่าตลอดใช่ไหม
โดนด่าทุกงานครับ
เออ
โดนด่าก็ยังทำ
โดนด่าก็ยังทำ
โดนด่าเราก็ทำ
เอาด้วยแม่
ไม่ด่าเราก็ทำ ครับ
โดนด่าเราก็ทำ
โดนด่าเราก็ทำ
ไม่โดนด่าเราก็ทำใช่ไหม
โดนด่าเราก็ทำ
ถึงโดนก็ต้องทำ
ถึงโดนก็ต้องทำ ก็นี่แหละเพราะว่ารถบรรทุกเสียงดังอย่างงู้นอย่างนี้นี่ครับ เวลาเขาทำดีอ่ะ คุณไม่เคยชมเขาเลย เวลาไอ้ตอนที่ เสียงดังโอ้ยด่ากันดีจัง ก็ไปคิดนะครับ งานพวกผมก็ ทำดีที่สุดแล้วนะครับทำดีที่สุดแล้ว ผิดพลาดประการใดพวกผมก็ต้องขออภัยอาจจะมีบ้างเสียงดัง นู่นนี่นั่นนะครับมันก็ ธรรมดาแล้วเนาะ ก็สายบุญเนี่ยรถมารวมๆกันเยอะๆบางคนทำรถแรงมา ก็ต้องอยากโชว์ใช่ไหมอ่ะใช่ไหมเสี่ยบอย
ใช่ครับ
อยากเขาทำเครื่องเสียงมาใช่ไหม ไปอะไรนู่นนี่นั่นเขาก็ต้องโชว์ใช่ไหม เขาจะทำมาทำไมใช่ไหมเสี่ยแบงค์
ใช่ครับ
เขาทำมาเพื่อโชว์
ถอดไว้ดีกว่า
ถ้าไม่ทำโชว์ไม่ต้องทำมาดอกนู้นจอดไว้บ้านครับ จอยอ แจ๋ว แต่ถ้ารถไม่แรงก็ ขนาดใส่ทรายมาก็ยังขึ้นตรงนี้ไม่ไหวครับ
พูดเลยพูดเลยให้ตะแกให้ตะแกแบบ
รถไม่แรง
ตะแกไม่
ขนาดใส่ทรายตามน้ำหนักมา ยังแอะแอะแอะอยู่เนี่ยไม่รู้รถใครนะครับไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ งาน แบงค์นะครับมาจาก
ดูบรรยากาศครับ
ขอบคุณทีมงานนักดนตรีนะครับ
ฟ้องเมียครับ
ฮะ
ฟ้องเมียครับ
ฟ้องเมียทำไม
เมียคิดถึงครับ
เย้ ก็จนนี้ก็รอครับ รอทีมงานแล้วก็น่าจะออกไปรวมตัวกันอีกที่หนึ่งนะครับ
รถแห่น้องเนทนะครับ น้องเนท เบิร์ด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  เบิร์ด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 เอาเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด
ฮะ
เบิร์ดเอาเบิร์ด เออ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 
เอา
เอา อย่า
ที่เด็ดที่ยัง
เสียหักเสียแพงครับ เสียหักเสียแพงครับ
เออ
ไม่ผู้ใดแต่เลยครับ
ไม่ได้เต้นล็อกยางอ้อมไปอ้อมมาอยู่นี่ ช่วงนี้ก็ทดสอบเสียงครับ บรรยากาศนะครับ รถก็เริ่มทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆ นะครับ
คือว่าปูนใส่รถมันอีกวะ
กูจะหา จะแบกอีกเถอะ โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะครับ เราจะถ่ายเป็นช่วงเป็นตอนนะครับ ให้ได้ดูนะครับ ก็วันนี้ก็มีหลายช่องนะครับ YouTube นะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่รู้ว่าจะดูช่องไหนครับ วันนี้ยูทูบเบอร์เยอะแยะมากมายครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ